ตัวความนึกคิดของจิตที่เราวิ่งตามทุกวันเนี่ย เราจึงตกเป็นทาสของว่าใครพูดให้ดีใครชมให้ดีกลับดีใจ แต่ใครบอกความจริงแต่เป็นคำพูดไม่เพราะ แต่เป็นความจริงแต่กลับเสียใจ เพราะฉะนั้นเราหลงสมมุติตั้งแต่แรกแล้ว เหมือนเราสมมุติว่าเราทุกองค์เนี่ยเราสมมุติตัวเองมาเป็นพระ โยมมากราบมาไหว้ <coughs> เป็นพระ พุทธะในจิตคือรู้เท่าเข้าใจชัดกับสิ่งที่เกิดดับก็มีไม่พร้อม รู้ไม่เท่าเอาไม่ทันกันไม่ได้แก้ไม่ตกยกจิตออกจากความรู้สึกเล็กๆน้อยๆไม่ได้ แล้วเราจะเป็นพระผู้ประเสริฐยังไง เพราะฉะนั้นผมถึงคิดมากแม้แต่บนหัวผมยังอยู่ไม่ได้อะ
อืม
มันยังเกลี้ยงนะ ด้วยเหตุไม่ผมไม่ได้ว่าท่านนะ เพียงแต่ท่านมองมาข้างหน้าผมเท่านั้นเอง อันนี้เป็นปรัชญาครับไม่มีอะไรเป็นปรัชญาเฉยๆอันนี้เป็นปรัชญาเพราะฉะนั้น
ใครเหมือนกันก็
เป็นปรัชญา
ว่ากันไป
มันเป็นปรัชญานะมันเป็นปรัชญา ด้วยเหตุนี้ ปรัชญารอบด้านในประเทศอินเดียเนี่ยยิ่งใหญ่มาก สำคัญมาก ตั้งแต่วันที่ท่านเหยียบมาอินเดียเข้ามาหาเรา Hello yes coming
Sister, coming.
Yes ยากที่จิตจะเข้าถึง จนกว่าเราค้นหาตัวตนค้นหาสัจธรรมเบื้องต้นค้นหาความสงบเจอ นั่นเราจึงจะเป็นนะ ถ้าเอาเจดีย์มาตั้งเอาตรงนี้วางข้างล่าง จะตั้งอยู่ไหม
ไม่อยู่
ไม่อยู่
รับน้ำหนักไม่ไหว
เพราะฉะนั้นเพียงแค่รู้เพียงแค่เห็นเห็นเพียงแค่ได้ยิน มันก็เหมือนเอานี่ไปตั้งข้างล่างล้มหมด แต่ว่าถ้าฐานนี่มันมั่นคงอย่างนี้นะ มันก็จะ ตั้งมั่นได้เลยเหมือนพวกเรา ไปที่ไหนก็แบกสามอย่างนะ หนึ่งก็แบกอัตตาตัวตน
โอ
ว่ายศถาบรรดาศักดิ์ใช่ไหม
้
สองก็แบก ปริญญาโทปริญญาเอกปริญญาตรีปริญญาอะไรก็แล้วแต่
สาธุ
แต่บางทีก็ไปถึงอินเดียเนี่ยแล้วยังแบกเจ้าวาดมาด้วยอ่ะ
โอ้สาธุ
แบกเจ้านู่นนี่เจ้านั่นมาด้วยอันนี้เรียกว่าสิ่งที่เราแบกทั้งที่ไม่มีอะไร ธาตุสี่มันมีเป็นเจ้าวาดได้ไหมดินน้ำไฟลม มันเป็นได้ไหมธาตุสี่
ไม่ได้ครับ
เป็นไม่ได้ครับแค่ดินน้ำไฟลม เพราะฉะนั้นตัว เหมือนสมมุติว่าเป็นเราเนี่ย นะมันเป็นตัวท่านตัวผมเนี่ย ถ้าโดยประมัดแล้วไม่มีเลยดินน้ำไฟลมก็ไปแยกสลายไปตามหน้าที่มันนั่นแหละ ที่เราชอบทุกวันนี้มันก็ไม่เที่ยงแค่ชอบมันเกิดดับ ที่เราชังทุกวันนี้มันก็ไม่เที่ยงก็แค่เราชัง ที่ดีใจทุกวันนี้ก็ไม่มีอะไรก็แค่ดีใจมันเกิดดับ แล้วที่ว่ากูชนะกูแพ้นะมันเป็นเรื่องสมมติทั้งหมดจริงๆก็พวกเราก็แพ้ทั้งหมด ตายหมดไม่มีเหลือ ตายหมด เพราะฉะนั้นบนเส้นทางของความตายเนี่ยที่เราได้กำไรคือเราค้นหาความว่างเจอ ค้นหาความไม่มีเจอ
สาธุ
แม้แต่ตัวตนก็ไม่มีดับสลายหายสูญหมดทุกประการเลย
สาธุสาธุ
ก็เรียกว่านักปราชญ์ทางเขาใหญ่เนี่ย
นี่นักปราชญ์เขาใหญ่
เขาใหญ่แค่รู้เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นไอ้ที่ไม่รู้จริงๆกับรู้จริงก็คือไม่มีเลยที่จะรู้
ปู่พูดเป็นปรัชญาใช่ไหมครับเนี่ย
อันนี้เอาจะบอกว่านักมันเริ่มต้นจากปรัชญาทางพิมายไง
อ๋อนี่ปรัชญาพิมายอ๋อ
ปรัชญาทางพิมายปรัชญ์ไม่ปรัชญาทางพิมายนั่นหมายความว่า
ปราชญ์พิมาย
จุดหมายของทิศทางมนุษย์เนี่ยมันต้องมีปราชญ์แปลว่ามีผู้เข้าใจรอบ แต่สิ่งที่เข้าใจทั้งหมดสิ่งที่รอบทั้งหมดคือไม่มีอะไรที่จะต้องเข้าใจ ไม่มีอะไรที่จะต้องรอบก็เท่ากับไม่มีนั่นเอง
อ้าวสาธุ
คือมีอยู่ในไม่มีไม่มีอยู่ในมี แปลว่าอะไรวะ ขนาดนักปราชญ์เองยังไม่รู้เลยว่า
<laughs> นั่น
เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจสรรพสิ่งทั้งปวงนั้นมันจะสูงขนาดไหนมันสูงขนาดไหนก็แล้วแต่ <coughs> มันต่ำกว่าหญ้าที่ขึ้นบนนั้นน่ะ
อ้าว
มันแปลกนะ คนจะใหญ่แค่ไหนถ้าไม่มีบริวารอยู่รอบข้างจะเอาใครมาเรียกว่าสูง เอาใครมาเรียกว่าอำนาจ อย่างนายกรัฐมนตรีก็มีอำนาจเพราะมีรัฐมนตรีอยู่รอบด้าน ต้นไม้ที่สูงสุดถ้าเอาลงจากภูเขามา <laughs> ต่ำกว่าต้นนี้อีกท่าน เพราะฉะนั้นพวกเราถึงบอกว่าฐานของชีวิตเนี่ยที่มั่นคงมันต้องใหญ่เหมือนฐานเจดีย์อย่างนี้ แล้วจุดสุดยอดของฐานเจดีย์นี้ใหญ่หรือเล็กท่านดูเนี่ย เพราะสิ่งที่เป็นสัจธรรมนั้นเป็นสิ่งที่ละเอียดยากที่ตาจะมองเห็น สิ่งที่ละเอียดที่สุด